นี่ยูทูบอะไรเดีกเลย,เลยโอ้ยจุย้ยนี่รู้นี่พายบอกได้กินบอกเลยเสียใจหรอเลืเอดเน้นๆนีนพูดอะดีเหมือนน้ำใช่ตัดข่าวตัดข่าวตัดข่าวอ่ะบะเลยอือจ้าอะไรรสชาติสุดยอดเลยส้มแซ่บแซ่บแซบแซ่บแล้วแซบเดี๋ยว <c oughs> พอดีเลยกำลัคัวใช่ไหมมาซื้อเป็ดเนาะเป็ดเลือดแดงอยู่อ่ดอตเดกเป็นโฮงเลยเป็นบอนขายบอนบักไงเลยหลายหลายห้านรวมกันมีเป็ดมีไก่ลาดมีไก่ลาดมีหมูพร้อม ไกล่ลาดหลายเหลีะ่ะหลายห้านเลยเจ็ดเลือดแปงเนาะปิ้งเป็ดเลือดแปงเขาก็จะล่องหนังมันก่อนเอาหนังมันไปซอยใส่นี่ไงเลือดตัวเป็ดตัวสองร้อยครึ่งนะปิ้งมีนูเลือดแปงกินดีบุบเบือจจกเทือ่อ ิดได้ตลอดเสียบอาหารมักคนณลาวเนี่ยเมนูด้วดเป่งมือโปรมือโปรแล้วต่อตอ่อโอ้มีดเท่าไหร่พุ่งเข่าเท่าไรว์นี่เนาะรืบหนังออกกำลังซอยซอยสา ซอยซาซอ,อยซาคณะซอยซาซอยซาเมายูสยัเซียมันเป็นเลือดปตกตอนนี้ห้องกําลังอ่ะต่ำเครื่องเอือเอ้อมีหัวเปิ้งหมาไหมปิ้งหมาปิ้งหมาปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดเหรอปิ้งเป็ดสเซียมเป็นเลือดปตงมีกอสิคขขัยมีกระเทียม ง่ายๆเนาะเครื่องเอื้อมเขาสิกเคนลงไปเนะี้ยเนาะเราก็ตามด้วยซอสหอยบอกเขากลางบอกมีสปอนเซอร์ใช่ไมีสปอนเซอร์รอปเรีเลยเขาไม่ได้เขาไม่ได <laughs> ้จ่ายปีเลยสปอนเซอร์ที่เขาขเ <laughs> ขาไม่ได้จ่ายน้ำปลาเนาะน้ำปลาหน่อยนึงแล้วก็ เก่าองกระปีเนาะวัวไม่แม์มึงจะทำห่วยเกือพี่น้องเนี้เอ๊ะใส่เพชรพงอ่ะนี่นี่ใส่กระรี่หอมๆหน่อยนึงวันนี้ของของมากแล้วขาดไปแล้วตัวดังเมี้ยชสียเงินจะแกหลายคนกระรี่ลายกูปะ ใส่น้ำตาลน้อยนึงลงไปเติมเบาหวานเติมค,ความหวานนะเปนวเขาใส่แล้วตอนเขาตำโอบมกเพียรน้ำจอดคิดจริงก็ใส่กันเลยนะเพียร ได้แล้วนะสวัสดีเขาจะคุกเข้าเลยครับขยับยำยำโอ้หอมดีวะหอมกะดีเออลืมดิเนี่ยนีมีใส่นังไหมกินตีนเว็ดเนาะ แล้วล่ะวันแบบนี้เขาก็จะหมักปลาไว้ประมาณสามสี่นาทีเนาะแล้วเขาก็จึงน้ำแบ,บปิ้งเพื่อให้เครื่องเข้าเครื่องมันเขา้าเนาะน้ำหมันมันเขา้นา,น,ขานี่เลยทีเด็ดเขาเขาซีเรตเมนูเลือดเป็ดเนาะอันนี้คือเลือดเป็ดเลือดเป็ดสดๆเลยเขาไปซื้ออยู่วังขางเลยเลือดเป็ดแบบสดๆเลยมีหาขายไม่เลย ว้าวบอกเมนูนี้บอกเท่านั้นเนาะที่จะกินอะไรวันนีวเราจะทำการขัวานะขวานเขากะใส่แตเป้งนัวหน่อยแเป้งนัวหน่อยนึงเนาะให้มันมีความนัวของซีนตุ๊ดจะไปเหยียบเนื้อเรียบร้อยหอมเลยหอมเลยผัดเลยเลยนะเบิงพลิกขวาน จะหนังเป็ดหนังเป็ดผสมซีน้อยนึงแล้วก็ไตโอ้ยเดือดสุดจริงสุดยากสุดยากใกล้แล้วที่สุดแล้วเขาจะบอกแหมลายประเดี๋ยวเขาไม่แหมแล้วายนน้อยบริการอันนี้ก็เมนูปิ้งเป็ดฮอหัวท้าบีเขียวๆเลยนะเพราะมาบีหลายแห้ง เราซล้อใส่บีหลายก้นอนตัวที่ขมขนาดแดงแดงเลยแดงแดงเลยยอดสุดยอด,ด,ยอดปิ่งเป็ดมันนี่แซ่บแซ่บปิ่งเป็ดแซ่บแซ่บชรอติดตามเนาะเดีด๋ยวเขาจะฮ็ดพัฒนาใหญ่ๆเลยเนาะนี่กินแบบจู๋ใจเลยใสยย่เงากรวินเซ็งเงา เอาไปจะผสมน้ำกับเลือดลงไปเพื่อจะหให้มันแขคบมันกล้ามเนาะแล้วลก็จะเป็นเลือดแป่งหลายอนะีพนะีแล้วเนาะเลือดแป่งนนี่เป็นน้ำเบึงคลิปเก,ก่าๆได้เออใส่น้ำมันลุ้งน่อยนึงออนิดนึงก็ได้เออจมนัวเออเพราะโอ้เหนียวเนินเน่นบอกเลย ราจะห้ยห่อนห้ยหอมแต่งหน้ามันก่อนเนาะ <c oughs> ใส่เลยเนาะมากลายก็ใส่หลาย <c oughs> เตะเขาก็เอาแบตแต่ลายรถมันจึงโบขาวไปไหนเนาะที่จริงก็โบขาวเนาะเลือดเป็นคนมากกินมันจะโบขาวเนะาต้องผูกโบมันนี่กั <c oughs> บชิบ้นเขาตุ้ยบอกเดี๋ยวใส่ตุ้ยทั่วไปตำหลังซะเนาะตำหลังเออตำหลังซะ่มีเลือด เลือดเท้ากับไม่เลือดเท้าเลือดติดใส่นี่เลยดีเลยเนาะโอ้โหบิดเลยกบิดเลยกบิดเลยมันเสียนะด้ดวด้วย<ส>ทอกเลยนะบุบบุบบุบส,สุดกะสุดกะอันนี้เนาะดิผสมน้ำเนาะทอกน้ำลงไปเลยทอกไปกะว่าจนมันรู้สึกว่าออกจางๆหน่อยนึงเนาะ กัมมันเค็มแล้วมันจะบปรการ้ามเนาะเลือดเพราะว่าเลือดนี่ตอนเขาฆ่าเป็ดแล้วเขาเขาจะผสมน้ําป่ากับน้ําให้มันออกเค็มๆเตัวแอนเชียร์ให้เลือดโปรการ้ามแต่เวลาเขามาเห็ดเลือดแปงเขาก็จะผสมน้ําเนาะเพื่อให้มันมีความจางหน่อยนึงมันจะเป็ี่ยนจนรงก้ามเดี๋ยว่าจะซิมหน่อยนึงโอ้นี่นะเนะข่าทีเลยวะอีกน้ำหน่อยหนี่เข่าท่าปานเพื่อนเข่าทานี่เนาะ ปันเฮือบุ่งละใส่เลยเหรอโอ้ยเทเลยเทเลยพี่น้องนี่ยูทูบอเลยนี่เลยโอ้ยจ้อยเมนูนี้ไครบอกได้กินบอกเลยเสียใจเนาะเลือดเน้นเน้นผุดอ่ะโอ้โถูกกิเลยเลือดแป่งเนาะสูตรแบบลาวๆาสุดยอด เสื้อเลื่อนไปได้เอาแต่เสื้อไหมเลื่อนไปตัวได้เสื้อเบร์เสื้อเบร์ปิงเขาก็จะได้แล้วเนาะหอมเลยเนี่ยปิงหัวฮาบีอู้คักๆก๊าลังแดงดีน้อยนึงเนาะน้อยนิดอาแบบบอเอาแหมอะไรสิ้นมันเลยซิ้นเป็ด ซีงัวเลยสิบเซ็ปสิสเซ็ปเขาจะหอยหมักทัวหอยทัวดิบใส่เย,ย,ยแซ่บเลยเลยนี่ยสูตรมนเลยเนี่ยหอยพอวดิบใสล่ลืมลืมลืมไปนะนาบาร์บลอมินถันเลือดนะพันบอร์บลอมินเลือดเกือบซูมว่าเป็นเลือดเลยเลืมัเก็ไม่ได้เบ่งเลยเนี่ยกล้ามเลยอ่ะบุ๊มมีกินเลือดเลยม่กินเลือดเลย แซ่บแสบนิคูดเวทีกูดเรียกอะหอมลาบจุดแตกับบีแบบเนาวใส่คันเนี่ยอันนี้เครื่องเคียงมันนี่น่ามีบักนาวแบบเพชรแล้วก็กับกระปีเนาะนี่กับพริกเพชรกหอมไอ้ห้วยนี่สินี่หอมลาบอันนี้หอมลาบเนาะโอ้โหจิ้มไว้จุ่มเนี่ยนี่บุ๋มมีข้าวเลยเนาะบอกเลยแซ่บ ข้าวข้าวเดียวเบิดนี่จะข้าวเดียวเลยเนาะข้าวเดียวเบิดของเล่เลเทมมิ่งของแซ่ดอืมพอละกลับเอาฮะสุดยอดจะมาซีลและแป้งเนาะมาทำแรกจู่ๆเลยทำแรกดีมังเอาแซ่ดิ่มัดข้าวตัดข้าวตัดข้าวปะบ้าเลยสุดยอะเลยรสชาติสุดยอดเลยส้ม แซ่บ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 แล้วแซ่บขึ่นกอลเด้อถัวพอดีเลยคำถั่วใช่ไหมคำถั่วใช่ข้าวข้าวข้าวข้า้าวเขาก็จะมีหอมบัวบักทัวเพชรแนวขอมมันแงบคนบกินข้าวกินดิบเด้อบัได้กินจะฟ้าตายบอกเลยโอเคใช่แล้ว นี่คำใหญ่เลยเปิว่าคำนีิเบิ้งเลยแบบให้เบิ้งซ่าเลยนี่บีมังเงาใส่เนาะสูตรมันเลยอ่ะขอปากเลยคำนี้สุดยอดเพ็ดกับเบิ้งเท่านั้นแหละพี่น้องอ่าเป็ดบูเพ็ดว่ะเป็ดเลยเนาะกระบวนการคำแบบไงแทบพัง ่ตนมันตักที้ข้าปาเมนัข้าปลาซาซาด้อเอ็แแบบแบบอีสานผาสวกเนังสีมามถึงซาบอกเลยสายิบลงแท่แล้วอิจุกกับซุบน้ำเพลินตัวนี้แล้วตามด้วยมักทัวลูกอ่ะ จังปุปปีแล้วก็ที่เดี๋ยวเห็นแบบถั่วนี่เห็นถั่วเนาะพี่น้องปลาสันทิดนะใช่เคเป็นถั่วตัวทั่วฝักยาวถั่วฝักยาวชิเมียนมีทัวฝักสันเลยพี่น้องถัวให้บุเบี้ยาวเสรดูละตักฟองแค่แห้งจีนเด้อพี่น้องเด้อเลกอดดีเนาะเข้าจ้ำมึงดู

เบือละเออปีนอะไรปีนได้ชาตบแซ่บนกกระโนกโสองตัวเลยนอีกาเหมาะขนาดน้ำอะไรกแซ่บน้ำนั่นมีเบื่อแต่ว่ากินลายกันบ <laughs> <the> ุดีเนาะ

เหนียวคนเหนียวาวเนียวคนเหนียวอัด้อนเลยหนึ่งไม่าเมื่อี้นีฮ้อนพวกเข่าฮ้อนบอแดดฮ้อนของฮ้อนพวกไปิดจิจัไอซิเบิดแล้วเนาะแต่จะได้เขาติดคิมแล้วผมแบบจู้ใจส่วนไทยๆทเย สำหรับไคที่บุเคยเฮ็ดกินกะลองไปเฮ็ดกินเวงเนาะเฮ็ดแปลงตักีใจญ่นีใจนี่นี่นุ้ยอดปาทัวใช้ตามขาดไม่ได้เลยนะของกับเลยทัวกะปิทำเสร็จแล้วมาแล้วี่อย่างนี้ค่ะรอยะกินเพ่อ ทำสุดทายเอาเป็นบุญนี่นี่เอาไปง่ายๆก็ัด้ไปมึงเลยสุวรเข้าไปก้าหลับอล้ากำลังชิ้ไห้เอาใส่ผมให้พี่น้องสุดยอดมากข้ให้คักๆๆคัวกะปิ อ๋อตามด้วย,ย,ยน,น,น้ำเกลกหวยอ้ยแคะแฉะน้ำอ้อยน้ำอ้อยแซ่บๆน้ำกันพี่น้องโอ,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 อ้สุดใส่เพชรนด้บดิบบอนยำ้า,าวยำปะอ่าเบรดเลยโอ้โหสุดยอดหวานขนาดอะสำหรับคลิปนี้เขาก็จะร้ากันเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่อยากลองซิมกับลองอยากลองกินลองไปเฮ็ดเบิ่งเนะาะเลียงเป็ดเบิ่งตามคลิปมันเลยเนาะวิธีการเอาเลือด,อดเขาแบบโบได้แจ้งรายละเอียดเธอวิธีการเลือดเอาแน่เลยลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะเลือี้ยงเป็ดสูตรลาวๆสบายดี